อุ้ย <laughs> แรงเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ปิ้วอุ้ยโอ้ไปไกลค่ะ ไกล สวัสดีค่ะ นี่แม่ปองมารีวิวของเล่นจากแมคโดนัลด์อีกแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นเซตซูเปอร์มาริโอเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าจะเป็นอของ week ที่สาม เป็นล็อตที่สามนะคะ ที่ออกมาจะเป็น อของอาทิตย์ที่ เอ้ย ของวันศุกร์ วันศุกร์ที่ สิบเก้า พฤษภาคม ปีสองพันห้าร้อยหกสิบ อ่ะ นี่มีสองตัวนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นเอ่อ Bowser กับ อะไรอะ Koopa Shell นี่ เดี๋ยวเรามาดูตัว ตัวไหนก่อนดีอะตัวคุปะก่อนแล้วกัน เต่า กระดองเต่า นี่ อันนี้มันจะมีล้อนะคะ นี่ จะมีล้อ มีล้อแบบว่าสามารถให้มัน ให้มัน ให้มันวิ่งได้ นี่ ข้างหน้าจะเป็นกระดองแบบนี้นะคะ กระดอง <laughs> น่ารัก นี่เดี๋ยวดู เวลาจะให้มันวิ่งก็เอา เอาล้อ เอาล้อใหญ่ทำแบบนี้นะคะ เปิด แล้วก็ปล่อย เอ้ย <laughs> นี่ ทำไม เอ๊ มันก็จะวิ่งแบบนี้นะคะ <laughs> ก็เอาเล่นกันสนุกดี อะไรนะลูก ไม่ใช่กบหรอกมันเป็นเต่า แสบไหมคะ ไอ้อ่ะ อ่า ต่อไปตัว ตัวนี้เป็น Bowser นะคะ มาดูซิเล่นยังไง อันนี้ อันนี้เอ่อ มันจะให้เป็นก้านๆสีแดงมาสองอัน ก็คือเหมือนเป็น น่าจะเป็นพ่นไฟอะค่ะ เหมือนเป็นพ่นไฟอะ เพราะว่าที่ปาก ที่ปากมันจะมีเป็นรูๆอย่างเงี้ยนะคะ เป็นรูให้ใส่ แล้วก็ข้างหลังมีที่กด นี่ มีที่กด ตึ๊ดๆ กดอย่างนี้ได้ นะคะ ก็น่าจะเอาอันนี้ใส่ เอาอันนี้ใส่เข้าไป มันจะเป็น มันจะเป็นก้านๆ เนี่ยนะคะ เอาใส่เข้าไป เอ่อ เป็นแง่งอย่างงี้ นี่ แล้วเราก็กด เดี๋ยวนะ ดูสิ แรงเหมือนกันบ้างเนี่ย อุ้ย โอ้ แรงเหมือนกันนะคะเนี่ย ใส่ ลองยิง ลองยิงเต่า ยิงคุปะ อุ้ย <laughs> แรงเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> น่าจะเจ็บจ้ะ อือ เนี่ยค่ะ ก็จะแบบเป็นยิงยิงแบบนี้ ปิ้ว อุ้ย โอ้ ไปไกลค่ะ ไกลเลยอะ <laughs> สองอัน แฮว <laughs> โอเคนะคะ ก็จะมีสองตัวนี้นะคะ แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะ จะมารีวิวล็อต น่าจะเป็น เอ่อ ล็อตสุดท้ายของเซตซูเปอร์มาริโอนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะคะ เดี๋ยว คลิปนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกด subscribe ตรงนี้ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ